สบายดีทุกคน วันนี้เอากันมาสร้างทางเข้าวัดเนาะ
สร้างสร้างตะวันบ้านทุ่งใหญ่เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต
มา ไก่ได้ได้ยินบ่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหน่วยน้องแดงเป็นหน่วยมาเฮ็ดช่วยกัน เพิ่นเฮ็ดได้จักแม่นแล้วนะ หลายมื้อแล้วบ่ เฮ็ดหลายมื้อแล้วเนาะ หากยังบ่ฮอดวัดตอนนี้ ยังโดนยังโดน เฮ็ดตามงบเนาะทางงบพอกะเฮ็ดต่อทางงบหมดกะหยุดเฮ็ด
มือหนึ่งสามหน่วย
เออเพิ่นเฮ็ดมื้อหนึ่งสามหน่วย เอากะมาเป็นลูกมือเพิ่นแถวนี้แหละนิ่มงอมเงียมแถวนี้แหละ
มือมือหนึ่งสามหน่วยเฮ็ดทางเข้าวัดบ้านหนอง
มาพี่นะฮะ เอา ต่อฮะกับบัดนี้
อันนั้นสามเอา สามชุดอันสี่ปันสั้นค่ะวัดละสามสี่
ตามเอาเนาะ
ตรงนี้โลดกับลอกมัน
แม่ที่ตันแบบ
เลยบอกว่า
มาหน่อยคนเขาแม่น
จึ๊บเขาเลยละ
มันจะทั้งคนแล้วจึ๊บโลด มีแก้วมาอยู่พี่มันจะมันจะมีแห้ง เดี๋ยวตัด
มันจะมีแห้ง
คนคนไปหมดระวัง
ออกแล้วไม่จะ
นั่นโอ้ยไรเขาคือเก่า
เอ้ยได้รถหนึ่งสองรถเลยได้ไหมป้า
มาดังนี้เอาดิ
ไปไปไป ชอบ
เพิ่นเอาลวดบ่มามัดอันเนี้ย บ่เอาลวดติมามัดนี่ อืม คือบ่มี
ทางนี้จะเป็นทางเข้าวัดเนาะทุกคนเพิ่นก็สร้างมาจอดแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะเฮ็ดไปแต่ละมื้อค่อยเป็นค่อยไปเฮ็ดตามงบที่มีเนาะเพื่อความสะดวกสบายของชาวบ้าน เวลาเราลงวัดลงไปใส่บาตรวันศีลนี่ก็จะบ่มีขี้ตมเปื้อะเปื้อนเนาะก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่ง อ่าตอนนี้เพิ่นก็จะสร้างไปเรื่อยๆเนาะจนฮอดทางดำเนาะหรือว่าทางยางทางใหญ่นั่นเอง เพิ่นก็จะ เฮ็ดไปตลอดจนกว่าจะแล้วเนาะมีน้อยเราก็เฮ็ดไปเทื่อละน้อย จนกว่ามันจะสำเร็จ
แค่แขน เอาอย่างนี้อย่างนี้โอ้หลบคนได้ ไปทำไม ผู้ใดมีเงินมาอยู่ในอยู่นี่ ยายกินน้ำตก
ทางนี้เพิ่นก็จะตัดไม้หรือว่าผ่าไม้เพื่อเอาไปสานกระแตะบ่อนที่เราจะวางบ่อนเทปูนเพื่อความสะดวกสบาย
หน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบ
ไป
สาม เศร้าเมื่อยก่อน
ไป ตาเอาแหละ
หน่วยแต่ห้างแห่งหลายหน่วยแต่ห้าง
เมื่อก่อนท่านได้อยู่
ได้ได้พบไว้เนี่ย
รวมวัด
โอ้ย ทั้งปกนาน
อันนี้แปดเก้าสิบป่ะเนี่ย หน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบเหรอ
ไร
พอดีเพิ่นดัดเครื่องนะ
ฮะ เออกิโลตีบแหละประหยัดมันมันแพง
น้ำมันแพง
เออ
รถต่ำแล้ว
ประหยัด
มันขายเหรอ
ใช้รถทีบเออ
แล้วให้ยืมเลยเด้อมีรถถีบ
เออ
ขี่ไปมันน่าเนาะ
ต่อเลยต่อ ที่เอาที่อยู่ว่าคนละทาง
อ่าปูนจักสอบอันเนี้ย
เอาบนปูนปะ
เพิ่นเอาไว้ในนี้เนาะนึกว่าเขาไว้ใส่ ตอนนั้นเห็น
โจรผู้ว่านี่ บ่ล่ะ
เอาไว้
ไม่อย่างเราครบเบิดทั้งหลังบ้าน
ปูนเพิ่นเอาไว้ในนี่เนาะ
ยกเบยยืนก็ดีมานั่ง เออจังหน่อย
นี่ก็เป็นเงินของชาวบ้านเนาะแบบ
คนยัง นอนเงินหลัง
ร่วมกันนะนะ เพิ่นเพิ่นร่วมกันสร้างทางเนาะ เพิ่นก็รับบริจาคแบบชาวบ้าน
เกิดประเทศแล้วก็แล่นปียนแหละบัด
ปูนเพิ่นจะเอาไว้ในเฮือนโอ้หลายอยู่เนาะ
แล้วก็แล่นปียนแหละบัด
ตัวเฮ็ดบ่ดีจังว่า ฮอดฮอดพุ่นเนาะ เฮ็ดบ่ดีสิแล้วบ่ยังเลยเนาะ
ยังบ่แล้ว
ฮอดจอดสิฮอดพี่เนาะ
ตอนหมองเงิน
โอ้ฮอดเฮือนเฮาก็บ่จักคนหาเฮาฮะ
ยะเพิ่นว่าคาดหมาย ว่ายังบ่ได้ฮอดคอตัวนั้นได้
ให้มันวิดคลอง
ให้มันเหลือกะ
ให้มันวิดคลอง
อืม
มันยามฝนแห้งยากแล้ว
เปลี่ยนแผนกยากจนยากการฟ้าเป็น กล่องแล้วกล่องแล้ว ตอนนี้กล่องใหญ่
เป็นกังกูใบกันเบิดล่ะ
ตอนนี้เราก็คือมาแต่ใส่บาตรมาทุกคนคือเมื่อวานนี้แนนถ่ายเฮ็ดทางแล้วบ่ได้ปิดคลิปเนาะเพราะว่าพาวเมื่อเด้แต่มื้อนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่ทางนี้ก่อนเราเฮ็ดเมื่อวานนี้มื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเพิ่มอีกเนาะมันเป็นหน่วยไผหน่วยมันหั้นนะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นคืนเนาะ
เฮ็ดอันหน่วยแน่นเฮ็ดเมื่อวานนี้ได้ไอ้ยี่สิบเมตรเนาะไอ้ยี่สิบเมตรนี่แหละ เฮ็ดมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดอีกเนาะ เฮาน่ะเมื่อทางนี้เลยเฮานะทางนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ สบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า